อย
สวัสดีครับผมเพชรพันหมื่นล้านใต้เพชรบุรี
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ใต้เพชรบุรี
อยู่ระยองเนาะแล้วมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเราตอนนี้
พี่ๆเพื่อนๆในค่าย
พวกในค่ายช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
12
สูงเท่าไหร่
148
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
38
มวยสไตล์อะไรครับ
เดิน
วันนี้ต้องมาเจอใครเนี่ยสรัญชัยเนาะเคยต่อยกับเขาไหม ยังเคยอันนี้ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเกมมันต่อยเขายัง เขาเป็นมวยสไตล์อะไรอะ
ฝีมือ
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนให้ดี
เดินจับ ตี
ก็ตามสไตล์เราเลยแล้วมีอะไรเดี๋ยวค่อยแก้ไขวุ้ยขึ้นเวทีทีเนาะล่าสุดต่อยไปที่
หลัง
ตะวันนา
ตะวันนา
ใช่ไหม วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับ
จำได้ปะ
จำ เพชรสายทาน
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้
แพ้คะแนนเหรอแพ้แบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
ตอนนั้นแพ้ขาด
แพ้ขาดเลยวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่ครับ
36
36วันนี้เราต่อย35แล้วก็ต่อให้เราครึ่งกิโล ถ้า35นี่เข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
พอดี
มาพอดีมาสบายเลยเนาะร่างกายตอนนี้เป็นไง
เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พอมาแจ้งเกิดที่นี่ เอาชนะกับค่ายเนาะไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
3 กิโล
3 โลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ประมาณ70 กว่า
คนจังหวัด
ระยอง
เด็กระยองเลยเอ้าฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะพร้อมเอาชนะกลับบ้านด้วยขอให้โชคดีขอบคุณครับ